สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเมืองทุนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเมืองค่ะ วันนี้อากาศดีเราก็เลยมาเดินเล่นกัน นี่ก็คือปราสาทของเมืองทุนนะคะ เป็นเมืองที่เรามาบ่อยมากๆ แทบจะทุกวันก็ว่าได้ค่ะ กิจกรรมช่วงหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ละค่ะ ถ้าไม่ออกไปว่ายน้ำก็ไปปั่นจักรยาน ถ้าไม่ปั่นจักรยานก็คือไปเดินเขาค่ะ ช่วงนี้บนเขาคนจะเยอะมากๆเลยค่ะ อย่าว่าแต่บนเขาเลยค่ะทุกคนในเมืองนี่ก็เยอะมากๆเหมือนกันค่ะวันนี้วันนี้เรามาหาซื้อใบกระเพราค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้ใบกระเพราไหม ใบกะเพราเหรอ มีไหมอะ ใบกะเพราแดงอู้ดูพริกพริก มันเผ็ดไหมเนี่ยพี่ส้ม ดอกไม้ก็คือสวยมากค่ะทุกคน ตั้งใจมาซื้อผักนะคะ อยากได้ผักไปปลูกแต่ว่าน่าจะไม่ได้ผักแล้วค่ะ เพราะว่าจะวนอยู่แต่กับดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าสีสันสวยมาก นี่แหละค่ะสีสันของช่วงหน้าร้อน ต้นไม้ดอกไม้ก็คือจะสวยมากๆ แล้วที่นี่อะค่ะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เราสามารถมาเลือกซื้อได้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำขนมจีนกินกันนะคะ มากินขนมจีนด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้เราทำเป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทิใส่ปลาทูน่า แล้วก็มีตีนไก่ด้วย เอ่อ มีลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาด้วย ผักของเราก็มีเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้
โอ้ย กินแกงด้วย เออเออเออ